วันที่คายคลองมาแล้วทุกคนเออไปครับครับอืมตื่นเช้าเลยกระเป๋าช้างทุกคนกระเป๋าช้างจากแคเรนแครเรนครับที่ส่งให้เนาะครับเออตังกระเปัดประชาชนแล้วก็เรียนทุกคนเรียญไว้ทอนใส่ไปเลยครับในนั้นอันนี้ไปนี้พอค้าหน้ามน เอเล็กยกของออกไปวางไว้ข้างนอกก่อนนะครับเอากระเป๋าวางไว้ก่อนครับก็มีขนมทุกคนราคาเขียนไว้ให้เล็กแล้วอยากจะบอกว่าเราขายราคาสูงไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเป็นเอ่เอเป็นเปิดท้ายขายของเก่าทุกคนเปิดท้ายขายของเก่า1 0บยี่สิบห้าโครนอะไรอย่างเงี้ยสิบยี่สิบห้าสิบเนี่ยเขาคิดมากแล้วเขาจะต่อแบบ ่อลดราคาแบบเยอะมากนะทุกคนเออเรากอ็อันนี้สูงไม่ได้เนาะแต่ขนมที่แม่ทําลดราคาไม่ได้นะครับยองเอออันนั้นเป็นลดมีตาลดต่างๆลูกแก้วเนาะอันนั้นที่อเล็กยกไปทุกคนอันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสองที่เราใช้แต่สภาพยังดีอยู่นะทุกคนสภาพยังแม่ดูดูแลซักรีดให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะ ไม่ใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออก็เขียนป้ายติดราคาให้เล็กเรียบร้อยอวางไว้เดี๋ยวค่อยยกไปทีเดียวครับวางไว้ข้างนอกนี่แหละเอาของที่อันนี้เออเอาลงไปเลยเล่นด้วยช่วยกัน โชคดีขอให้มีลูกค้าเข้าร้านป่ะเดี๋ยวแม่ตามไปมจะไปขายของทุกคน

Fy kan det rästa. Allt kollrade. Eh, all right. All right. Yeah. All right. Yeah. Nej, det är inte så mycket solen där. Nej då, nu ser jag ser det är bra. Här är tagit därifrån från det där blivit jättemycket. Här går det bra. Det var det där. 这边有菜的。

อเล็กซานเดอรรมดาขายของจัดโต๊ะแซงเยอะทุกคนดูงนี้อ้าวกี่ขานบอ ตุรกันไม่ใช่เรื่องน่ารอดหรอแอบตัวแล้วก็มีมีลมด้วยได้แล้วครับทุกคน มีสว้อผ้าตรงนี้ข้านมตรงนี้ทุก <c oughs> คนได้ใครแล้วอุ๊ชอังกฤษได้ใครแล้วทุกคนรถเจ็ดตัว ซื้อของหน่อยพ่อค้าน,น่ารักหรือเปล่ามาชุกขายได้บ้างยันครับได้แล้วได้ล้วิวจ้าทุกคนทุกคนมันเป็นตลาดนัด ขายของเก่านะคือของ s ซ c o n d h แ n นของมือสองมือสามอะไรก็ว่าไปเนาะมันไม่ใช่ตลาดกับข้าวนะทุกคนผู้คนเริ่มมาแล้ว คือมันไม่ใช่แตบบ่เราจะขายอะไรก็ได้อย่างนี้นะมันเป็นของเก่าจริงๆนะทุกคนแม่ก็เดินดูตลาดดูว่าเล็กขายได้ไหม ขายได้เลยตรตรตได้ตั้งคืนแล้วได้ตั้งคืนแล้ว ไปเข้าห้องน้ําก่อนทุกคนเอออเล็ขายเป็นไงมั่งลูกโอ้ช้างไทยช้างไทยม้านหมานเนาะเออไปไปทางนี้เลหรือทางไหนเออทางนี้แหละไปเข้าห้องน้ําทุกคนให้พ่อให้พ่ออยู่ร้านแม่ก็เดินวนไปก่อนเลยเลย ขายคุกกี้ดีมากครับเกือบเจอได้ครึ่งขายเกือบได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะใช่ทุกคนสนุกดีสนุกดีถ้ามันได้ตังค์มันก็สนุกครับใช่ไหมครับครับชอบทุกคนชอบตังค์ครับาเล็กทุกคนชอบตังค์เพราะว่าทุกคนใช้ตังค์ครับครับต้องใช้ตังค์ khải không ừ. đây lấy ừ. được ừ. à. ừ. không được lấy được không được lấy được không được lấy được càng được lấy อะไรครับเริ่มเงียบแล้วใช่ไหมครับเริ่มเงียบแล้วทุกคนมันบ่ายโมงแล้วเนาะ เริ่มแยกแล้วแดดจะส่องฝั่งเรานะทีนี้เมื่อเช้าเราอยู่ในร่มตอนนี้แดดส่องเราละอ่ะอยองครับลูกค้าเริ่มทยอยไปหมดแล้วครับแล้วก็แม่ค้าก็เริ่มเก็บผงแล้วครับเล็กจะเก็บตอนไหนลูก หนึ่งชั่วโมง่ะพ่อค้าหิวขนมมะพ่อคา้าลม้มลมแรงทุกคนแดดดีแต่ลมแรงพ่อคา้าพ่อค้ากินขนมนะ ลมแรงทุกคนแล้วก็แบบร้อนแต่ว่าแบบลมก็มเย็นขึ้นมาหน่อยเฮ้ยพ่อค้าแอบกินขนมมาครับฮัลโัล ไปเวลากลับบ้านแล้วลูกยังยังไม่กลับ นไปแล้วเพื่อนข้างๆไปแล้วเนาะอเออแต่ก็เก็บกลับบ้าน ช่วยเราปิดร้านแล้วทุกคน จะไปยังไงตัวเองจะปั่นจักรยานตัวเองจะปั่นจักรยานไม่ใช่หรออก็ได้เกอถึงบ้านแล้วทุกคนเดี๋ยวขอเก็บของขึ้นบ้านแป๊บนึงนะจ๊ะเหนื่อยไหมยองมันไม่เหนื่อยนะครับลูกแต่ว่ามันร้อนนิดหนึ่งแต่ดีวันนี้ลมลมแรงหน่อยมาถึงบ้านแล้วทุกคนเออนั่นแหละก็เป็นไงดีมาก ดีมากเลยขายของเออ <I know S 1> ตอนนี้ <I know. S 1> อเล็กจะดูว่าอเล็กขายได้เท่าไหร่แล้วอย่าลืมหักค่าที่ส0งร้อยนะคะใช่ฮีเซลร้อนร้อนเหรอฮีพุตติยอบเป็นคอร์ดเนาะพุตตอล28ทิงคอร์ด28เย้โอ้ยกำลังหนาวเย้แต่28แต่ not 28 you can just move it ค่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอเล็กอะ่ะเออทุกคนโอเคอเล็กส่วนมากก็จะเป็นแบบโอนเนาะเออ mm hmm. จะเป็นแบบสวิชที่นี่เรียกสวิชนะทุกคนก็คือการโอนแบบไอ้นี่แล้วก็มีแบบเงินสดด้วยเดี๋ยวให้ดูอเล็กดูว่าแม่เออแม่ให้เล็กเขียนไอเน,นี่ยลูก <laughs> เขียนว่าเราขายอะไรไปมัง่งเขียนหรือเปล่าเขียนเนาะเขียนแต่ว่ามิสติลิทเออลืมไปนิดหน่อย <laughs> อ่ะ <laughs> เออไปครับแกบมั้งเดี๋ยวให้เล็กเอ คิดก่อนทุกคนอันนี้ก็คือดูในโทรศัพท์ได้เลยว่ามีใครโอนกี่ครั้งรถนี้แมทธิวบอกว่าแม่เอาไปขายสิบอกแม่ไม่ขายแม่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะรถมีตานี่เขาไม่จำหน่ายแล้วทุกคนรถมีตาเขาไม่จำหน่ายแล้วคันนี้ใช้ระบบอ่าอ่นนี้เนาะอเล็ก เออเราใช้ iPad เล่นได้เนาะอันนี้เนาะลูกเนาะหรือเปล่าอเออเออันนี้ใช้ iPad เล่นได้ทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นเออเป็นไอน,นี้รีโมทเป็นขับได้แม่ไม่ขายพวกนี้ครับแม่ออกมาให้ดูเฉยๆฝุ่นกเกาะแล้วเอออัน,นี้เป็นตังทอนทุกคนตังทอนของแม่แต่อเล็กบอกว่าอาเล็กไม่ได้ใช้อืม ส่วนอันนี้ที่เขาอันนี้เงินสดเดี๋ยวให้อันเล็กนะับที่เขาจ่ายเงินสดโอ้ยแดดล่มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร่มโอเคอันี้เออโอน <Fish. S 1> โอนเออโอเคแม่คิดว่าได้เท่าไหร่ uh, okay, แม่คิดว่าทั้งหมดเล็กขายได้แปดร้อยประมาณแปดร้อยครับแปดร้อยแปดร้อยบวกหนึ่งร้อยหกสิบ ได้900หกสิบได้900หกสิบเลยเหรอจริงเหรอยังไม่ได้หักยังไม่ได้หักสองร้อยทุกคนโอ้ยังไม่ได้หักสองร้อยไอ้ที่เขาโอนมา900หกสิบโอ้เราได้สวิชบาร์ไดสวิชนีิวเฮนเดอร์เซ็กซ์ตี้สวิชอะสอ่คืนดั้ด้วยอันนี้เป็นเงินสดที่เขาจ่ายสี่สิบ เออสมอง,ต,อง <S <S ต้องใช้สมองต้องใช้สมองตาลายเลย <S <S 2> <S 2> ทุกคนเดี๋ยวนะอันนี้แบงค์ยี่สิบของฝรั่งนะทุกคนนี่แบงค์ยี่สิบของสวีเดนเป็นแบบนี้นะนี่นี่แบงค์ยี่สิบเหลียเหรียญน่าจะเป็นเหรียญห้ากับเหรียญสองบาทแล้วก็เหรียญหนึ่งบาท หนึ่งโครนทุกคนเหรียญสิบด้วยเออแต่ให้เล็กนักเอ,อเคยงไงสี่ <40. S 2> <40. S 1> สิบสี่สิบสี่สิบอืมห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยโอ้หนึ่งร้อยหนึ่งเลยสิบอืมเอาเอาอัน หนึ่งอยสิอันี่หนึ่งร้อยสิบอห้อยนอย่ะลตมาลอดิ๊น่ะหสิบอ่อหนึ่งสมาหนึ่งร้อยสิบเอ่อสิบอ๋อเโอ้พร์เฟคมาหนึ่งร้อยยี่สิบร้อามเอ็ดร้อยยสิหรอหนึ่งรอยสิบสอดูหนึ่งร้อยยี่สิบร้อยสามสิบไม่ใช่พาร์ตฟ 50, 60, 70, 80, 90. Oh, She has some on my Ow! Has it? Hey. I think one more size Okay. See, see. Has เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเบียนเกสต์อนสันดาบสมนเกสมัยมันติดคมอรฟไซต์หนึ่งเลโอเคนนี่หนึ่งร้อยโอเคหนึ่งร้อยอไม่ไม่ค่อยได้นับเนาะใช้แต่บัตรก็เลยงกัดหนึ่งร้สิบโอเคหนึ่งร้อยสิบ ร้อยยี่สิบโอเคเอา <Okay. S 1> บวกสิเอ <180. S 1> เงินสดหนึ่งพันแปดสิบอเล็กหักออกไปสองร้อยครับค่าที่แปดร้อยแปดสิบแปดร้อยแปดสิบขายได้แปดร้อยแปดสิบนะทุกคนคดีใจไหมขายอย่างละสิบยี่สิบสามสิบไม่เกินนั้นเนาะเราขายไม่เกินสามสิบเนาะ okay. เพราะว่าของเราจะอยู่ประมาณนั้นสิบยี่สิบสามสิบห้าบาทสองบาทบใช่ไหมใช่โอได้ตัง้งโอได้พันแปดสิบเลยนะครับทุกคนคิด,ค,ดคิดยังไงมั่งขนมเหลือกี่หอ่ออะอะไรไปเอาขนมมาสิลูกเตียตอ๋นมนอะขนมสิบแปดห่อครับลูก เจ็ดเหลือเจ็ดพ่อกินหนึ่งอเล็กกินหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอาให้นาบูนึงเอาให้เพื่อนเพื่อนข้างๆหนึ่งหนึ่งหนึ่งห่อแล้วก็อเล็กกินเป็นหนึ่งห่อเราขายไปแปดห่ออ๋อก็โอเคอยู่นะขนมคุกกี้ของเราทุกคนนั่นแหละโอ้อเล็กให้ค่าขนมให้ค่าฮอทดอกพ่อพรุ่งนี้หน่อยให้เลย ให้เลยแล้คุ้มเสียแรงคอลแรงคอลใพอบิลแถวไหนมาดูดูตัวนั้นป่ะเ้ยให้สองให้สองฮอตดอกพ่อให้ฟรีนะก่อนเดี๋ยวเรื่องการตามแต่ไม่ต้องแต่ไม่ต้องการตามเงินเดือนคือเพียงเงินเดือนให้พ่อข้าฮอตดอกสองฮอตดอกสฮอตดอกเหรอสิบาทสิบาท โอ้ให้พ่อข้าฮอตดอกสิบบาทเอาแค่นั้นก็พอแล้วพ่ออ่ะโอ้ shit for one hour I get paid น้องหนึ่งยูทาสิบบาทหนึ่งจุดห้าสิบสสตังไม่ใช่สิบเอ่อหนึ่งจุดห้าแ่บสตังหนึ่งจุดห้าอ๋อไปนั่งเฉยๆไงขนเข้าขนออกแค่นั้นเองเอาแค่นั้นแหละฮอตดอกสองอัน I sell one one bag of uh โอ้พ่อพ่อขายคุกกี้ก็ได้เอวอเวล่คเกน่ no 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 อ t cookie s h e one e l l e เออเออเออต้องร้อนนะอเลเป็นวันหยุดที่ได้ตังค์ครับเพราะว่าเสื้อผ้าเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้เราก็ ซักซักเสร็จแล้วแม่ก็รีดให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้เนาะใช่เราก็เอาไปขายนะลูกเนาะเมื่อก่อนนี่เราจะไปหยอดตู้บริจาคเนาะอเออตอนนี้อเล็กขายของได้แล้วก็ไปขายครับ <c oughs> ก็เป็นวันที่ดีของอเล็กครับ <c oughs> หาค่าขนมเนาะ <c oughs> ขอบคุณทุกคนที่แบบว่ารอรอ,รอการที่อเล็กไปขายของเนาะเล็กขอบคุณขอบคุณป้าๆยาย ตาตา,ตาลุงลุงเออทุกคนเอ,อ่เอ,อที่สนับสนุนผมครับ,รบอ,อ่าพูดก่อนที่สนับสนุนผมที่สนับสนุนผมครับครับอืมทุกคนฝากคลิปไปซัมนีจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย